ครับสวัสดีครับสวัสดีพบกับพวกเรายกบ้านซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้อยู่ อำเภอสวรรคโลกครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ มาขยับบ้านถอยหลังนะครับ โดนสี่เลนนะครับสี่เลนกำลังจะเข้านะครับ ยกเส้นเลยนะครับ เส้นสวรรคโลกสามหลังนะครับ ตรงนี้เขาทำการขยายเราจะทำการขยับบ้านเลื่อนถอยหลังนะครับ เข้าเขตถนนนะครับ เข้าเขตทางหลวงนะครับ ขยับบ้านหลังนี้นะครับ เขตอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ หมึกสีแดงนะครับที่พ่นมานะครับ เดี๋ยวทำการขยับบ้านถอยหลังและยกสูงนะครับ หลังนี้หลังค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาชมการเลื่อนกันนะครับผม มาชมการเลื่อนกันนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เตรียม standby ครับผม ครับเนี่ยครับมาพามาชมข้างหลังบ้านนะครับ บ้านของข้างหลังใหญ่มากนะครับ นี่มีห้องน้ำด้วยนะครับแต่จะทำการเลื่อน เสาตรงนี้ห้องน้ำนะครับ มาถึงประมาณบริเวณเนี้ยครับ เพื่อจะพ้นทางครับพ้นถนนนะครับ เดี๋ยวมาชมการเลื่อนกันนะครับผม ครับผมครับ ตอนนี้บ้านก็ได้เลื่อนมาแล้วครับเลื่อนมาประมาณ หนึ่งช่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมการเลื่อน ถึงที่กันนะครับผม เลื่อนถึงที่แล้วยกสูงนะครับผม มาชมการยกกันนะครับ ครับผมครับตอนนี้บ้านก็ได้เลื่อนถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการเทเสาแล้วจะยกขึ้นนะครับ ในเขตแดนพ้นแล้วนะครับผม พ้นเขตหลวงเสาไฟฟ้านะครับ แนวนี้นะครับ แนวเขตนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาทำการยก สูงกันนะครับผม ครับผมครับหลังจากที่เราเลื่อน ถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เราทำการยกนะครับ ทำการยกขึ้นไปนะครับเนี่ยเขตทางหลวงนะครับ ได้พ้นแล้วนะครับผ่านแล้วนะครับ ขอส่งงานเลยนะครับยกบ้านซิ่ง EP 59นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ